เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขา โอ้โหสวยครับ
อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สามสิบ
สามสิบแล้ว
แบบแป๊บเดียวสามสิบที่แล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้อยู่กันที่
บึงสัมปทวน
บึงสัมปทวนนะครับ
ค่ะ
ทะเลนครปฐม
ลมแรงมาก
ดูจากสภาพอากาศวันนี้น่าจะน่าจะยากแล้วครับก็ ยังไม่รู้ว่า จะยังไงกันเดี๋ยวเดี๋ยวคอยตามกันครับว่าถ้า ถ้าก้อนเนี้ยมันไปอ่ะก้อนที่มันกำลังพัดมาเนี่ยเราจะได้ลงเบ็ดกันไหมก็ตอนนี้มันสี่โมงครึ่งแล้วครับวันนี้มา มาช้าด้วย
ใช่นะถึงบ่ายสามแล้ว
มาช้าเพราะว่าเลิกงานแล้วก็มากันเลย โอเคครับเดี๋ยวตามกันครับมัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สามสิบบึงสัมปทวนครับผม
ค่ะ
บึงสัมปทวนครับแต้มแรกฝนตกตกก็ลุยนะครับ วันนี้เอามาสองชุดนะเป็นคันยาวนะครับเก้าฟุตสปินนะครับแล้วก็เบสชุดเก่งอีกชุดนึงนะฮะ แต่ว่าตีสปินไปก็ โดนเลยครับ อยากได้ตัวนะฮะตัวนี้จะค่อยๆเล่นนะ สปรินตีทุ่นนะครับลายสองเมตรนะ มาดูไซส์กันครับ นี่มันนี่ โอ้โห ถ่ายอยู่ไหม
พายุ
ถ่ายอยู่ไหมครับ
จะไปช่วยพอดี
ไม่เป็นไรครับ แต้มแรกครับผม บึง สัมปทวนครับ สปรินนะ สปรินคันยาวๆครับเก้าฟุต เจอไซส์นี้ก็เหนื่อยครับเดี๋ยวไปดูไซส์กัน เอฟซีนะฝนตกตกอย่างนี้ ถึงบึงสัมปทวนแล้ว ไซส์นี้นะครับกินสปริน เหนื่อยแน่นอน
หัวใหญ่มาก
ใช่ครับหัวใหญ่มากครับแล้วก็ตัวค่อนข้างจะยาวนะฮะ
ดูสิ
บึงสัมปทวนครับมัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สามสิบครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับผม ถ่ายยัง
มาแล้ว
ตบเด็กครับผม <laughs> ตัวนี้ ลูกบึกนะครับตัวนี้ หัวสั้นๆนะครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ฝนหยุดแล้ว เหมือนเทิงแล้วครับผม ไม่มีใครอยู่ครับ กล้องหน้านะครับภาพเป็นยังไงขออภัยด้วยนะครับ ต้องหน้าคนเดียวครับ เอาผลงานมาฝากนานาจนได้ครับ ไซส์นี้ครับ กำลังเมื่อยเลยครับผม ตามกันต่อครับ ปวดแม่งลากปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยขาด โอ้ยขาดครับพี่น้อง โอ้โห
ตัวเล็กแรงเยอะ
ได้เลย ตามมาต่อครับบึงสัมปทวน น่าน่าจะมืดนะครับเดี๋ยวเอาตัวขึ้นมาให้ดูครับ รักทุเลหน่อยนะครับอยู่คนเดียวครับ สายแว้นครับผม เละทั้งตัวครับขี้โคลน ทั้งคนทั้งปลาครับผมภาพไม่ชัดภาพสั่นขออภัยด้วยครับผม คุณไม่เห็นผมเหรอครับ
อัดแล้ว
บึงสัมปทวนครับ จะเข้าบ้านแล้วเนี่ยผมไม่รู้โดนอะไรน่าน่าจะมีไซส์ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระโห้หรือเป็นปลาบึกนะ ปวดตังง้างไง
อืม
ตัวนี้ค่อยๆเล่นนะครับ เพราะผมตีหน้าดินนะผมไม่รู้ว่าปลาบึกหรือกระโห้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับแล้วก็ เบ็ดค่อนข้างจะเล็กด้วยครับ ว่าตอนแรกเราใช้เบ็ดตัวใหญ่นะครับแล้วก็ปลามันกินห่างตัว ก็เลย คิดว่ามันน่าจะระแวงครับก็เลยเปลี่ยนเบ็ดตัวเล็ก เบ็ดตัวเล็กตีหน้าดินก็โดนเลยครับ ถ้าภาพไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับมัน มันเป็นตอนกลางคืนเนาะแล้วก็กล้องมือถือน่าจะได้ประมาณนี้ครับ เบรกออกไม่หยุดเลยครับ ออกไม่หยุดแล้ว นาแพสู้อีกครับ ไปครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ stop เดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ ลองดูว่าจะตักได้ไหม ว้าว โอ้โหสวยครับ ดูไฟครับ ว้าว สวยงามครับผมโหตัวนี้อ้วนมาก ไม่รู้ว่าภาพสวยไหมนะหรือว่า กล้องจะชัดแค่ไหนนะครับ วันนี้ถ่ายรูปสวยๆรอๆหน่อย บึงสัมปทวนครับ มัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สามสิบ กับวันที่ฝนตก ยาวๆไปครับ ตามกันต่อครับ เอ่อ ตัวสุดท้ายนะของของค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุยกันใหม่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอ่อสวัสดีตอนเช้านะครับที่บึง สัมปทวนครับ ตื่นเช้านิดหนึ่งเพราะว่า เมื่อวานตกไป ไม่นานนะครับประมาณห้าไม้ห้าไม้ได้เนาะ ห้าไม้แล้วก็ฝนตกหนักมากครับแล้วก็ยุงเยอะมาก ก็เลยมาตามเก็บกันช่วงเช้า อีกสักสักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะเช็คเอาท์ครับเดี๋ยวมา ดูกันว่าจะเป็นยังไงที่บึงสัมปทวนครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่บึงสัมปทวนครับ ก็บรรยากาศดีเลยครับ เมื่อคืนมีฝนตกนะครับอากาศเย็นครับ ตีเบ็ดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามดูครับ
โอเค
มันไม่มันไม่หือไม่อือเลยครับ ตัวนี้ไม่หือไม่อือเลยครับ คือทื่อๆมากครับตัวนี้ ห้ามให้มันเข้าไปนิดนึงนะ เฮ้ยผมมีตอเลยตายหาแล้วอะไรวะ เอาต่อไปแล้ว โอ้หลุดเลย
อ้าว
โอ้ใหญ่ด้วยครับ
มันรู้ว่ามีต่อ
โอ้โหเสียดายครับไม่รู้ว่าหลุดหรือขาดนะ
ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าหลุดหรือขาดนะน่าจะหลุด
หลุด
เป็นเป็นรอยเต็มเลย เบ็ดง้างครับ นี่ครับนะนะ เบ็ดง้างนะครับ ง้างเลยนะครับ โอ้ครับตัวนี้ใหญ่ด้วย <laughs> คือแบบมันทื่อมากอ่ะมันไปแบบช้าๆมากครับ จะตามกันใหม่ครับผม บึงสัมปทวนเช้านี้ครับไม่รู้โดนอะไรครับ คือเซตเบรกบางๆนะครับพยายามเล่นพยายามเลี้ยงเอาไม่อยู่ครับ ไปแบบ ไปทื่อๆเลยครับ กระชากแรงมากแล้วก็ว่ายช้าๆ แต่ตามกันต่อครับผมเสียดายอยู่ และนี่คือบ้านเกาหลีนะครับที่บึงสัมปทวนก็จะมีที่พักด้วยนะครับเป็นบ้านเกาหลีราคาแปดร้อยบาทครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะครับผม ตู้เสื้อผ้านะครับ แอร์ครับ ฉ่ำมากครับตัวนี้ ทีวีครับ มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับ ถ้ากลางคืนนั่งหน้าบ้านสามารถต่อพัดลมไปนั่งได้นะ แล้วก็ตู้เย็นนะครับห้องน้ำครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคาแปดร้อยบาท ที่บึงสัมปทวนครับกับบ้านเกาหลีครับตรงนี้ก็เปิดม่านนะครับชมวิวได้ครับข้างนอก นี่นะครับด้านนอกครับ โอเคครับ ขออนุญาตปิดคลิปในรถเลยแล้วกันนะครับจบไปแล้วนะครับกับบึงสัมปทวนครับเมื่อเช้าก็เกิดอุบัติเหตุทางรอกนิดหน่อยครับเหมือนตัวการตีกลับจะมีปัญหานะฮะเวลาปลากินแล้วอัดปลาอยู่เนี่ย เบรกมันตีกลับนะครับเบรกมันมันเด้งกลับทำให้เอ็นมันฟู่เนาะก็เลยไม่ได้ตกต่อได้ไปประมาณ สามสี่ ไม้ครับได้ปลาใหญ่แต่ก็เบ็ดง้างนะครับ ไม่มีผลงานฝากนาๆพี่ๆเลยครับเมื่อเช้ากราบขออภัยด้วยเนาะไว้ไว้ตามกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับที่ที่บึงสัมปทวนนะน่าจะมาซ้ำอีกครับแต่ว่ายังไม่รู้ช่วงไหน โอเคครับ อี พี นี้ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท่องเที่ยวในครอบครัวเล็กๆช่องนี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับมัจฉาพาเที่ยวนะครับ อี พี ที่สามสิบครับบึงสัมปทวนครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need, then oh, I'll take you on.